วันนี้มาถึงพระธรรม Philemon แล้วฮะ ซึ่งถือว่า อาจารย์เปาโลเป็นคนเขียนฮะอยู่ในเขียนจากกรุงโรม ซึ่ง พระธรรม Philemon อาจารย์จดหมายฉบับนี้เขียนที่กรุงโรมจากในคุกเขียนในปี 61 นะฮะสาระสำคัญจริงๆคือการกลับคืนดีกัน จุดประสงค์ของพระธรรม Philemon นี่เปาโลเขียนจดหมายฉบับนี้เป็นจดหมายส่วนตัวถึงเพื่อนคนหนึ่งชื่อ Philemon เพื่อขอความกรุณาให้แก่โอเนซิมัสซึ่งเป็นทาสของ Philemon ซึ่งได้หนีจาก Philemon โดยพระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าทำผิดอะไรแต่เขาสันนิษฐานว่าได้ขโมยของบางอย่างไป ซึ่งทาสที่หนีออกจากเจ้านายไปแล้วมีสิทธิ์ถูกประหารชีวิตโดยกฎหมายของโรมนี่ เมื่อโอเนซิมัสหนีไปที่โรมนะไปเจอเปาโลและเปาโลก็นำเขากลับใจใหม่ให้มาเชื่อพระเยซูคริสต์ แล้วก็เขาก็เดี๋ยวนี้รู้สึกสำนึกผิดในใจของเขาที่อยากจะกลับไปหานายของเขาคือ Philemon เพื่อสารภาพผิดต่อนายของตน เปาโลจึงเขียนจดหมายฉบับนี้เพื่อเปาโลเป็นสื่อกลางนะฮะ แล้วก็ ในพระธรรม Philemon นี่เป็นจดหมายพิเศษ ใน13ฉบับของเปาโลเป็นจดหมายที่สั้นที่สุดมีแค่25ข้อ 25 ข้อเท่านั้นเอง แล้วก็เป็นจดหมายอยู่ช่วง จดหมายของเปาโลแบ่งเป็น4ช่วงแต่นี้อยู่ในช่วงที่3เขียนจากกรุงโรมซึ่งเขียนจากในคุก เป็นจดหมายฉบับที่9ที่อาจารย์เปาโลได้เขียนนะฮะ และเป็นจดหมายฉบับเดียวที่ไม่มีคำสอนเกี่ยวกับหลักข้อเชื่อ แต่เป็นจดหมายฉบับนี้ให้เห็นความพยายามความรักความอ่อนโยนและการรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา ที่เป็นปัญหาเรื่องหนักและเป็นพระธรรมพระคัมภีร์ที่อาจารย์เปาโลแสดงให้ที่เขาบอกว่า แสดงให้เห็นถึงชีวิตภายในของอาจารย์เปาโลเนื่องด้วยท่านยืนเคียงข้างทาสคนหนึ่งได้อย่างสนิทใจ จนท่านเรียกโอเนซิมัสว่าดวงใจของข้าพเจ้าซึ่งอยู่ในพระคัมภีร์ข้อที่12ว่า ข้าพเจ้าส่งเขามาหาท่านซึ่งเท่ากับส่งดวงใจของพระเจ้ามาทีเดียว สำหรับโครงร่างในพระธรรม Philemon นี้ แบ่งออกเป็น4ตอนนะฮะคือคำทักทายซึ่งอยู่ในข้อ1และข้อ3ถึงพี่น้องคริสเตียนแต่ถ้าเราดูในบทที่ข้อ2เป็นสิ่งที่หนุนใจเราว่า Philemon นอกจากเป็นคนมีชื่อเสียงแล้วเป็นคนมีระดับฐานะแล้วเขายังเปิดบ้านให้เป็นสถานที่นมัสการด้วย นะฮะ ในโครงร่างที่2นี่พูดถึงการขอบคุณและการอธิษฐาน ซึ่ง แบ่งเป็น2ช่วงคือข้อ4ของข้อ6เขาบอกเป้าหมายแห่งคำอธิษฐานขอพระคุณ และช่วงที่ข้อ7นี้เขาบอกว่าเป็นโอกาสแห่งความชื่นชมยินดีอันอย่างยิ่งใหญ่ นอกจากที่อาจารย์เปาโล นับถือ Philemon เป็นเพื่อนแล้วยัง ให้ Philemon เป็นน้องในข้อ7เขาว่าน้องเอ๋ยความรักของท่านทำให้เรามีความยินดีและเป็นสุขอย่างยิ่งจิตใจของธรรมนิชนแช่มชื่นนี้เพราะท่าน ส่วนในโครงร่างที่3เป็นการขอร้องเพื่อโอเนซิมัสนะฮะ ถ้าจะเห็นว่าในข้อ8ถึงข้อ11เป็นคำขอร้องฉันมิตรแทนที่จะเป็นคำสั่งในฐานะสิทธิ ใช้สิทธิอัครทูตของอาจารย์เปาโล เพื่อบอก Philemon ให้ยกโทษให้กับ เนโอซิมัส ในข้อที่12ถึง16นี่ถือว่าเป็นแรงจูงใจในการส่งโอเนซิมัสกลับไปหา Philemon นะฮะ ส่วนในข้อ17ถึงข้อ19นี่เป็นการขอรับผิดแทนซึ่งพระคำข้อนี้ในข้อ18ที่อาจารย์เปาโลเขียนว่าถ้าเขาได้กระทำผิดต่อท่านประการใดหรือเป็นหนี้อะไรท่านท่านจงคิดเอาจากข้าพเจ้าเถิด นี่ถือว่า ถ้า Philemon ได้อ่านจดหมายนี้ก็คงก็ต้อง say yes อย่างเดียว สุดท้ายนี้ก็ในข้อช่วงโครงร่างที่3นี่การคาดหวังการตอบสนองที่ดีจากเปาโลซึ่งอยู่ในข้อ20และ21นะฮะส่วนสุดท้าย นี่ เป็นคำ ลงท้ายที่ว่าอาจารย์เปาโลหวังจะกลับไปเยี่ยม Philemon อีกครั้งหนึ่ง มีคำฝากจากเพื่อนของ Philemon ก็หลายคนเลยมีจากเอพาพลัสซึ่งอยู่ด้วยกันกับอาจารย์เปาโลและมี มาระโกอาทิทาคัสเดมัสและลูกา ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของอาจารย์เปาโลก็คงจะเป็นเพื่อนร่วมงานของ Philemon ด้วยสุดท้ายอาจารย์เปาโลก็ อวยพระพรขอพระคุณและพระเยซูคริสต์เจ้าของเราจงดำรงอยู่กับวิญญาณจิตของทั้งหลายเถิด นี่ก็คือพระธรรม Philemon ซึ่งสั้นและง่ายแล้วก็ให้เราปฏิบัติตาม ขอบคุณครับ <laughs> ฟังเพลิน
จากที่พี่พูดนะครับว่ามันเป็นจดหมายเขียนถึงส่วนตัว พี่มีแนวความคิดไงครับว่าแล้วถ้ามันเป็นจดหมายส่วนตัวทำไมถึงเอามาบันทึกเป็นพระคัมภีร์
มันก็เป็นการสอนเราไงสอนเรารู้จักการให้อภัยมีความรักมีความเมตตากรุณาต่อกันเพราะ เหมือนเราเหมือนอาจารย์โย แนะนำคุณตองหรือเพื่อนแนะนำใครคนหนึ่งซึ่งมาหาคุณตอง โดยใช้อาจารย์โยคุณตองก็ เหมือนกับเราได้รับประกันชั้นหนึ่งแล้วไม่ต้องไปว่าเขามีประวัติยังไงหรืออะไรใช่ไหมมันง่ายอ่ะ เป็นแต่ถ้าสงสัยก็ถามโทรหาอาจารย์โยว่าคนนี้เป็นนายเอเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้แต่นี้ก็ต้องดูความประพฤติของเขาอะในการที่เขากลับใจจริงหรือไม่จริงก็ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ ก็ต้องให้โอกาสแก่คนไม่ว่า แบบไหน
ขอบคุณครับ ไม่มีใครถามเลย
เข้าใจกันหมด
มันก็มี reference ถึงมาร์กอะไรนั่น ฉัน ส่วนมากเขาก็ mention เหมือนว่าเหมือน ส่วนมากอาจารย์สอน ก็เกี่ยวเหมือนการยกโทษ แล้วก็การ reconciliation เหมือนเพราะว่ามันเหมือนว่าเออนี่เขาเป็น เขาหนีไปแล้วมีความผิดแทนที่จะแบบว่าเออ มันไหนๆก็หนีมาแล้วก็เลยตามเลยแต่ว่าเหมือนว่า กลับไป
ก็ไปก็ตายนะ ถ้าไม่มีอาจารย์เปาโล
ใช่
ไม่เจอพระเยซูคริสต์ว่างั้นเถอะใช่ไหม
ก็ดูจากจดหมายก็รู้แล้วว่าอาจารย์เปาโลนี่ก็กลัวกลัวเหมือนกันเขาก็พูดถึงว่าที่ที่อยู่บอกเหมือนว่าเป็นอันนี้มันเป็นหัวใจของอะไรเงี้ยก็เหมือนว่า <laughs> you know what you gonna do เหมือนว่าก็ แต่ว่าเขาก็อาจารย์เปาโลก็ไม่ได้สั่งเหมือนที่พี่แจ็คเขาพูดก็เหมือนเขาไม่ได้ว่าสั่ง ก็เหมือนบางทีแบบว่าเราจะให้คน
ขอร้องไกล่เกลี่ย
ขอร้อง
เขาขอร้องแทนคือเหมือนว่าแทนตอนแรกเขาบอกเนี่ยเอาออเดอร์ก็ได้นะแต่ว่า I ขอ I appeal to you เหมือนว่าขอร้อง
แต่ดูลักษณะเหมือนอาจารย์เปาโลมีความสัมพันธ์ที่ดีกับ Philemon ใช่ไหม
เหมือนว่าในนี้มันมีในวงเล็บเหมือนว่า Philemon นี่
จริงๆคำว่า
ติดหนี้อาจารย์เปาโลบางอย่าง
Philemon นี่เป็นถ้าชื่อจริงๆเขาคือมีประโยชน์แต่ในพระคัมภีร์ที่ตอนนี้ในบทที่11ว่าเขาเล่นคำนะฮะในพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อก่อนนั้นเขาไม่เป็นประโยชน์แก่ท่าน
อืม
แก่ท่านคือฟิลิโมแต่เดี๋ยวนี้เขาเป็นประโยชน์อย่างยิ่งทั้งแก่ท่านและข้าพเจ้าฟิลิโมเอ้ยไม่ใช่โอเนซิมัสนี่แปลว่ามีประโยชน์
อืม
ถ้าพูดถึงจริงๆแล้ว
แสดงว่าเมื่อก่อนยังไม่เชื่อพระเจ้าใช่ไหม
ไม่เชื่อพระเจ้า
ครับผม
ตอนหลังเชื่อพระเจ้า
ครับ
เป็นพี่น้อง
ก็โดยพระคุณของพระเจ้า
ก็อยากให้เราดูข้อ15ด้วยกันนะครับ Philemon นะครับข้อ15บอกว่าอาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ที่ทำให้เขาจากท่านไปชั่วระยะเวลาหนึ่งเพื่อท่านจะได้เขากลับคืนมาตลอดไป นะครับผมถือว่าคำนี้หวานมาก เราลองคิดดูถึงความรักนะครับ คนที่แยกจากไปช่วงเวลาหนึ่งและในสุดได้กลับคืนมาตลอดไปนะครับแล้วเขากลับมาไม่ใช่เป็นทาสแล้วแต่เป็นพี่น้องนะครับนั้นผมถือว่าจดหมายฉบับนี้เป็นจดหมายรักนะครับที่ เปาโลเขียนรับรองคนคนหนึ่งนะครับไม่ใช่ถึงแม้เป็นจดหมายส่วนตัวแต่เป็นจดหมายที่กำลังบอกถึงความรักความรู้สึกที่กล้ารับประกันคนนี้เลยว่าเขาทำผิดอะไรก็ตามให้กลับมาเอาแล้วก็ จริงๆเปาโลมีสิทธิ์จะเอาเขาไปไหนก็ได้แต่เปาโลยังส่งเขากลับไปเพื่อที่จะให้เกิดความคืนดีขึ้น
เพื่อตามกฎหมายก็ให้ทำแบบว่าให้ทำถูกต้องที่สุด
ครับ
แล้วข้อ10
แสดงว่าเขาหนีไปเหรอ
หนีจากฟิลิโม
เขาอาจจะขโมยเงินแล้วก็ขโมยของมีค่าแล้วหนีไปนะครับ
เขาคาดว่า
ใช่
ซึ่งเขาควรจะโดนโทษก็คือตายนะครับ
ตาย แต่ข้อ19
อาจจะไม่ได้ขโมยใช่ไหมครับ
<laughs> ก็เดาเอา
ไม่รู้เราไม่รู้
<laughs> เราไม่รู้
หนีไปเฉยๆก็ทาสก็หนีไปก็มีโทษ
ถ้าหนีไปก็มีโทษถึงตายเหมือนกันต่อให้ไม่ขโมยก็โทษถึงตาย ข้อ19นี่เขาบอกพออาจารย์พอนี่เขียนด้วยมือของเองไรเนาะ
ครับ
ส่วนมากเพราะอาจารย์พอส่วนมากเขาไม่เขียนเอง
ให้คนเขียน
ส่วนใหญ่
ใช้เลขา
ให้
เลขาเขียน
ก็เป็นจดหมายพิเศษฉบับหนึ่ง
ครับ ก็ งั้นไม่มีอะไรแล้วนะครับ
โอเคนะครับ
ปล่อยพี่แจ็คไปขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพระเจ้าครับ
นี่แสดงว่าอาจารย์พอต้องมีตังค์นะเขามาเก็บกับเราได้อาจารย์พอ
จ้ะ
อาจจะถามอะไรเปล่า